สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ช็อกเสนาโค้ก ป่วยมะเร็งตับระยะสุดท้าย ประกาศขายบ้านใช้หนี้รักษาตัว เสนาโค้ก ป่วยมะเร็งตับระยะสุดท้ายเจอพิษโควิดซ้ำ ประกาศขายบ้านที่ยังผ่อนไม่หมด เพื่อใช้หนี้ธนาคารรักษาตัว นักแสดงรุ่นใหญ่นักจัดรายการจากรั้วจุฬา เสนาโค้ก สมชายเปรมประภาพงศ์ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจำเป็นต้องเข้าโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า มีใบส่งตัวจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภรรยาเผยอาการล่าสุดไม่สู้ดี โดยเสนาโค้กโดนมะเร็งตับคุกคาม ตามมาด้วยพิษเศรษฐกิจในยุคโควิด -19 หมดหนทางขณะต้องประกาศขายบ้านที่ยังผ่อนไม่หมด เพื่อใช้หนี้สินให้ธนาคาร ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ